มาดูหลังนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นคันเบ็ดไหมครับนี่ครับ ผมก็พยายามเดินหานะครับโอ้โห อยู่หรือเปล่าเนี่ย ดึงอย่างนี้ปลาไหลหรือเปล่าวะ ก็เจิงหมดเลยอะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมสายชิวนะครับ พามาดักเบ็ดครับผมแต่ไม่ใช่เบ็ดโฟมนะครับผมเป็นเบ็ดคันนะครับ วันนี้จะดักสองแบบนะครับผมเหยื่อไส้เดือนครับดักสองแบบน้ำขึ้นอีกแล้วนะครับผม แบบที่หนึ่งเป็นแบบธรรมดาคลาสสิกกับผมเลยครับ ยังไงครับผมก็ คือ เกี่ยวนะครับผมอันนี้ตัวมันขาดนะเรื่องขดครับผม เกี่ยวไป อย่างนี้ครับผมเกี่ยวให้ขดมา เกือบขดนะครับผมแล้วก็ เจาะให้ทะลุนะครับ ย้อนแสงป่ะเนี่ย เจาะให้ทะลุครับผมแล้วก็ขดมาอีกรอบหนึ่งครับ สองรอบเลยก็ได้ครับผมแต่ว่านี่ตัวมันสั้นก็แค่นี้ครับผม แล้วก็วิธีการดักครับ ผมจะดักจมนะครับผม จริงๆดักนี่ผมจะดักให้จมนะครับแต่ว่าไม่ให้มันกองไม่ให้สายกองครับ จมแต่ไม่ให้สายกองนะครับผมให้มัน จมพอดีอะ แล้วก็แบกๆหน่อยครับผม แบกปลายหญ้าหน่อยครับผม อ่าแล้วก็ให้เขาจมลงไปเลยครับผม แล้วแบบที่สองครับ ก็เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ต่างกัน ตรงที่ วิธีการใส่เหยื่อนะครับ แบบที่สองนี้เราจะเกี่ยว นะครับผม ให้เขางอมา ตามตะขอเบ็ดนะครับผม เอาตะขอเบ็ดอย่างนี้ แล้วก็หยิกออกครับผม ให้มาได้แค่นี้เอาแค่นี้ครับผม เดี๋ยวนะ นี่ครับผมเอาแค่นี้ครับผม อันนี้ผมผมเพิ่งเคยใส่ครั้งแรกนะครับผม แล้ววิธีการดักนะครับ วิธีการดักครับเราจะไม่ดักให้เขาจมลงไปเลยนะครับผม เราจะดักแค่ ให้เขาจมไปนิดหน่อยพอครับผม ไม่ต้องให้เขาจมไปลึกครับผมจมไปประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผมผมไม่ปักแน่นนะ เขาไม่ถึงพื้นนะครับผมเขาจะจมไปแค่ประมาณคืบเดียวนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับแบกปลาหญ้าครับให้โล่งๆครับผม ปลาจะได้เห็นเหยื่อนะครับ นี่ครับผม เหยื่อจะไม่ถึงพื้นนะครับผม ซึ่งผมเพิ่งเคยดักครั้งแรกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะ มีผลงานหรือเปล่านะครับผม เบ็ดมีสามสิบหลังครับผมก็จะดักสองแบบนะครับคือ แบบธรรมดาที่ผมดักประจำครับผมซึ่งมันชัวร์กว่าซึ่งมันชัวร์นะครับผมแล้วก็ อีกแบบหนึ่งคือแบบเมื่อกี้นะครับผม ใส่เหยื่อแค่ ตะขอเบ็ดแล้วก็ดักลอยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูตอนดักเสร็จเลยนะครับผม ดักอย่างละสิบห้าคันนะครับผมมาดูว่าแบบไหนจะหมานกันครับผม ซ้ำหมายวันที่ห้าครับผม <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะยังมีปลาอยู่หรือเปล่านะครับผมโอเคครับไปเลย ก็นะครับผม ดักได้ยี่สิบคันนะครับ มีคนดักมองครับผมโอ้ ผมดักไปได้ยี่สิบแล้วผมเห็นมองครับก็เลย เลิกใส่ไปทางนู้นครับผมก็เลยจะกลับมาดักทางนี้ครับผมก็โอ้เซ็งเลยครับผม แต่ไม่เป็นไรครับผมแบ่งกันหากินครับผมไม่หวงอยู่แล้วครับผมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่ผมนะครับ <laughs> ขอได้ไปดักต่อครับผมอีกสิบเอ็ดหลังครับไปเลยครับผม ก็นะผมดักเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับผมทางโน้นนะครับ ทางที่ผมไปดักเมื่อกี้มันมีมองกั้นอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีปลาช่อนครับตัวเป็นโลเลยชนมองครับมันผ่านไม่ได้ครับผมกระโดด ออกเข้าป่าเลยผมก็เลยเอาเบ็ดดักกั้นไว้ตรงนั้นเลย <laughs> เป็นจุดที่ผมได้ปลาช่อนใหญ่เมื่อเช้านะผมใครดูคลิปที่แล้วใครดูคลิปเมื่อเช้านี่ก็จะเห็นนะผม อ่าโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าเลยครับผมว่าจะ มีผลงานหรือเปล่านะผม ก็ลองดักครั้งแรกครับผมแบบเด็ดเหยื่อครับผมเกี่ยวเหยื่อทั้งตะขอแล้วก็เด็ดส่วนที่เหลือออกนะผมปกติผมจะเกี่ยวทั้งตัวเลยครับผม ที่เหลือมันก็ผมจะเอาไว้ให้มันดิ้นนะครับผมแต่นี้ไม่เป็นไรครับผม ลองครับเผื่อมันอาจจะดีครับผมก็โอเคครับผม กลับบ้านครับกลับบ้าน ก็นะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม ตีห้าสี่สิบนะครับผม พยายามเบ็ดครับผมต้องมาแต่เช้าหน่อยนะเพราะว่าเขามีคนดักมองนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะพอมีผลงานหรือเปล่าครับกับเบ็ดคันเหยื่อไส้เดือนครึ่งตัวนะผมลองเกี่ยวดูนะครับ ลองเป็นครั้งแรกเลยครับกับดักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมไปดูกันเลยพอมีผลงานหรือเปล่าครับ ก็ครับเดี๋ยวเรามาเก็บหลังแรกก่อนเลย หลังแรกไม่มีอะไรครับผมเหยื่อหมดนะครับ นี่เป็นดักแบบปกตินะครับผม เดี๋ยวไปดูหลังที่มันโดนตัวเลยนะครับ หลังนี้สายตึงๆนะ มันดึงมาติดกับกิ่งไม้ครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าโอ้ไม่อยู่แล้วครับผม หลุดไปแล้วครับ <laughs> มาดูหลังนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นคันเบ็ดไหมครับนี่ครับ ผมก็พยายามเดินหานะครับโอ้โห อยู่หรือเปล่าเนี่ย ดึงอย่างนี้ปลาไหลหรือเปล่าวะ ก็เจิงหมดเลยอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่ายังมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับผม แต่แบบนี้มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดสูงนะนั่นไง โอ้ ไม่อยู่ครับผม มันดึงซะแบบ จมคันจมแล้วก็แบบ โอ้โหมันดูนะครับ โอ้ เสียดายครับไม่ได้มายามกลางคืนน่าจะเป็นปลาไหลนะครับผมสภาพนี้นี่ เป็ดง้างเลยครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่เนี่ยไซส์ใหญ่ โอ้ปลาติดมองเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เยอะครับผม โอ้ เสียดายครับผม ดึงจมมิดเลย นี่ก็คันที่สิบนะครับผมคันที่สิบเอ็ดคันที่สิบโอ้ไม่ใช่ดิคันที่ เกือบครึ่งแล้วครับผมเก็บมาได้เกือบครึ่งยังไม่ได้ผลงานสักตัวเลยครับวันนี้จะแห้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเคครับไปดูหลังต่อไปเลยครับ จะแห้วซะละมั้ง ยังไม่ได้อะไรเลยครับผม เก็บมาเกินครึ่งแล้วนะ ยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลยนะครับผม หลังนี้ก็ไม่มี โอ้เหี่ยวซะมากวันนี้ดิ ก็นะครับผม เก็บมายี่สิบเก้าหลังละ หลังนี้หลังที่สามสิบครับ ไม่มีอะไรครับเหี่ยวจริงครับวันนี้ครับผม คือมีตัวกินแค่หลังตรงนู้นหลังเดียวที่มันเบ็ดจมนะครับผมคันเดียวนั่นเลย เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่า มองสองผืนกั้นไปกั้นมานี่ครับผม <laughs> ไม่มีแล้วครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ไม่ได้ผลงานนะวันนี้แห้วนะครับผม ก็คือลองเบ็ดใหม่แหละครับวันนี้นี่ เราก็มาลองเบ็ดใหม่กันนั่นแหละครับ ลองวิธีการดักแบบใหม่นะครับ ก็คือเกาะแบบ แค่นิดเดียวนะครับผม <laughs> ปกติผมจะเกาะทั้งตัวนะวันนี้มาเกาะแค่ หัวมันนิดเดียวนะครับ <sighs> วันนี้ไม่มีผลงานเลยครับผม เฮ้ยเออ ทำความสะอาดครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม โอเคครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม บาย